สวัสดีเราชื่อเปิ้ลวันนี้เรามากระทรวงยุติธรรมที่แจ้งวัฒนะเพื่อยื่นเรื่องขอคุ้มครองพยานเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่เจอเหตุการณ์แบบเรานะคะตึกใหญ่มากแต่ว่าไม่หลงแน่นอนเอาล่ะตามมาเลยพี่ๆรปภก็พาเราเดินมาติดต่อที่ศูนย์บริการร่วมชั้นหนึ่งเลยบอกเขาว่ามาติดต่อขอคุ้มครองพยานนะจากนั้นก็จะมีเจ้าหน้าที่จากสำนักงานคุ้มครองพยานมารับเรื่องโดยพาเราไปยังห้องรับเรื่องซึ่งเป็นส่วนตัวมากขอบอกเขาก็จะสอบถามเราว่าเหตุการณ์เป็นยังไงมายังไงเราก็ตอบเขาไปตามความจริงว่าเรามีหลักฐานคลิปรูปภาพหรือข้อความก็ยื่นให้เจ้าหน้าที่ได้เลยเมื่อยื่นเสร็จเจ้าหน้าที่ก็จะบอกว่าขั้นตอนดำเนินการให้เราฟังว่าต้องใช้ระยะเวลากี่วันถึงจะรู้ผลเจ้าหน้าที่เขายังบอกอีกว่าปัจจุบันเขามีช่องทางการยื่นหลากหลายมากๆเผื่อเราไม่สะดวกมายื่นที่นี่เช่นสำนักงานยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศเบอร์โทรศัพท์ช่องทางไลน์ เฟซบุ๊ก และระบบไมล์หลังจากที่เรายื่นเรื่องไม่กี่วันก็จะมีเจ้าหน้าที่โทรมาสอบถามความปลอดภัยด้วยดีมากๆเลย สุดท้ายนี้อยากจะบอกเลยว่าถ้าเพื่อนๆเป็นพยานในคดีอาญาก็อย่ากลัวที่จะมายื่นขอคุ้มครองพยานกับเจ้าหน้าที่นะคะอย่างน้อยเราก็ยังมีความปลอดภัยในชีวิตเพิ่มขึ้นจ้า